ขายม่อนดองกุ้งดอง ส่งตามบ้าน 4 ปีกำไรวันละพันกว่าบาทออกได้ไหมเงินผ่านบัญชีตลอดสบายมากอาชีพอิสระออกได้เข้ามาคุยกันนะสาเหตุที่ต้องเข้ามาคุยกันคืออะไรมันจะมีเรื่องของพักบ้านเช่าบ้านตัวเองขายมานานหรือยังมีคนติดตามเพจเยอะไหมนะครับสำหรับกลุ่มที่ขายของออนไลน์ขายอาหารออนไลน์ขายของผ่าน Grab Food ออกได้หมดนะครับแต่ต้องดูความน่าเชื่อถือน่าเชื่อถือคืออะไรวันนี้เพจม่อนดองกุ้งดองซาชิมิดองบอกขายมานานกว่า3ปีแต่เพจเพิ่งเปิดเมื่อเดือนที่แล้วถูกต้องป่ะมันมีเรื่องพวกนี้รายละเอียด detail ชอบมาน้อยใจเทพว่าแม่งพูดไม่ตรงไม่ผมไม่ได้พูดไม่ตรงลูกค้าพูดไม่ตรงถูกต้องป่ะขายดีมากขายกุ้งดองม่อนดองกำไรวันละพันยอดขาย 5,000 กำไร 20% ยอดขายวันละ 5,000 แต่มาดู statement เดินวันละ500เดือนหนึ่งเดิน10,000 กว่าบาท แต่บอกขายได้ 5,000 ต่อวันกำไรวันละพันต่อวันถูกต้องป่ะ statement ไม่ตรงอีก แล้วขายออนไลน์ไม่รับเงินโอนรับเงินสด รับเงินสด 80% ไม่ได้เหรอขายของออนไลน์ไม่ใช่ขายของตลาดนัด แต่ถ้าขายของตลาดนัด statement อาจจะเป็นเรื่องรองแต่ถ้าขายของออนไลน์ statement มาเป็นเรื่องหลักเลยเพราะคุณขายของออนไลน์ลูกค้าโอนเงินอยู่แล้ว มันมี detail นะพี่นะพักบ้านเช่าบ้านตัวเอง รถที่ไปส่งรถใคร จ้างเขาหรือเป็น Grab บอกว่าขายผลไม้พ่วงข้าง แต่ไม่มีรถถามรถใครไม่มีรถแอบอ้างเงี้ยไปนั่งรถเพื่อนเพื่อนขายเราไม่ได้ขายธนาคารเขาไม่โง่เขาจะดู detail เนาะเพราะฉะนั้นอาชีพนี้พี่ทักหาผมก่อนดันได้เราดันให้นะเอาความจริงใจมาคุยกันอย่าหลอกผมพี่มีแค่ไหนพี่บอกแค่นั้นเดี๋ยวเราช่วยกันดัน แต่ไม่ต้องมาโกหก ถูกต้องป่ะ อ่ะกลับไปที่ม่อนดอง ม่อนดองนะครับถ้าขายของออนไลน์ Kerry Grab Bike มันจะมีใบส่งเคอรี่ไอ้ GrabFood พวก GrabFood Panda Food ถ้ามีใบนั้นเยอะๆนั่นแหละออเดอร์เราเก็บไว้ ไอ้นั่นแหละออกได้เลย แต่ประเภทว่าไม่มีแล้วหลอกไม่ได้เพจ ขายของออนไลน์เพจของคนติดตาม 1,000 ขึ้นไปพี่ คนติดตามหลักสิบหลักร้อยน่าเกลียด จะขายของยังไงเพจคนติดตาม58คนเงี้ย ญาติพี่น้องเพื่อนก็พอก็เกินแล้ว เพจขอคนติดตาม 1,000 ขึ้นไปถ้าเกินพันเดี๋ยวช่วย statement เดินดีขายของออนไลน์โอนเงินเนาะ เดินดีมีใบส่งของมีใบส่งเคอรี่ยาวๆ ออกไม่ต้องมีเครดิตก็ได้ช่วยได้แต่ประเภทบอกผมขายเสื้อครับออนไลน์ครับผมมีเพจครับคนติดตามเป็นหมื่นมึงขายออนไลน์อะไร statement มึงไม่เดินเลยทั้งเดือนมึงเดินอยู่ 6-7 พัน เหมือนพ่อโอนตังให้อะประเภทนั้นก็ไม่ไหวนะฮะเข้าใจตรงกันนะไปต่อนะขายของต่อนะ ครับเพราะฉะนั้นม่อนดองซาซิมิอะไรออกได้ครับพี่ขายของตลาดนั้นก็ออกได้แต่ขอเอกสารชัดเจนรับเหมาก่อสร้างก็ออกได้เอกสารก็ต้องชัดเจนสัญญาจ้างว่าจ้างควี50ถ้ามีมันรอดหมด แต่ประเภทมาตัวเปล่าแบบเนี้ยมาแบบเนี้ยเนี่ยเสื้อยืดกางเกงยีนบัตรประชาชนใบเดียว statement เดินมาหาที่เต็นท์เนี่ยพี่จะออกรถครับผมทำรับเหมาครับผมทำไม่มีอะไรให้กูเลยมึงมี statement กับบัตรประชาชนมึงบอกมึงทำรับเหมาเอาพี่ไปพี่อยากรู้พี่ไปถ่ายรูปเลยครับเนี่ยแคมป์งานผมอยู่ตรงนี้ แคมป์งานใครก็ถ่ายได้ถูกต้องปะใครก่อสร้างอยู่ไปถ่ายรูปมึงก็ make ไงเพราะฉะนั้นขอมันมีที่มาที่ไปให้ผมนิดนึงเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้